กินแล้วไม่เคี้ยวไม่ละเอียดอะ
หม่ำไหม
โอเค
ฟันไม่ใช่ว่ามีถึงข้างในสุดด้วยนะ มันร้อน
กินไหมพี่วันกินไหม
เดี๋ยวดูดิว่ามัน
อร่อย
ร้อนไหมจับซิร้อนไหมลูกร้อนไหม
เขาบอกอ๋อเดี๋ยวดูไวไฟ ดู Wi-Fi เอาว่ามันโหลดถึงไหนแล้วมัน
ร้อนไหมหนูจับซิหนูจับซิร้อนไหม
อุ้ยหวานมากเลยอ่ะ
อ่านี่อ่าดูดู
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง
กอดเวอร์
โอ้สิบสามเปอร์เซ็นต์ละ
มันเป็นไรลูก
มันใหญ่ลูก
อ่ะ
เกมมันใหญ่มันเลยต้องใช้เวลานิดนึงนะ
มันเวอร์
น่ากินไหมน่ากินไหม
อร่อยไหม
น่ากินไหมลูก
อร่อยไหม
มากฝักนี้หวานหวานนะเจ
เดี๋ยววันกินไหม
นี่
กินไหมลูก
อันนี้อ่อนหน่อย
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าสิบห้าเหรอไหนใช่เหรอ
ดูสิเขาพูดเป็นจ้าเป็นหน้าอันนั้นเนี่ยพี่วอนอ่ะ
โอ้ถูกต้องสิบห้าละ เมื่อกี้เมื่อกี้เขาพูดจ้าหรือเปล่า
อ่ะ
ไม่
ร้อน
แต่เขา
เป็นอะไร
ร้อน
แต่เขาไม่ไม่ไอ้นี่เลยนะเขาไม่งงแงว่าแม่เจไปไหนอีไม่เลยนะ
อ่ะเมื่อกี้ย้อนกดผิด
โอ้โหแกไม่น่าจะอยู่โคราชได้นะเนี่ย
เออนี่ก็เหมือนกัน
อืม
นี่ก็ไม่ค่อย แล้วฝึกให้ง่ายๆอย่าให้มันยาก
คิดใช่ฝึกไว้ตั้งแต่เด็กนี้แหละเดี๋ยวต่อไปเขาจะไปไหนก็ได้ละ
เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวนะแม่ดู
นี่เลวอนนี่ก็เหมือนน้องกรณ์อ่ะ
นี่
ย่ากับปู่ชอบเอาไปเลี้ยง
อ๋อ
นี่ไงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ
อร่อยไหมครับ
อ่า
อร่อยไหม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม
อร่อยไหมหวานไหม
ใช่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไปอยู่ตั้ง